สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือปั๊มออโต้ ที่ผมจะเอามาแปลงให้กลายเป็นปั๊มธรรมดาก็คือจะบายพาสจะถอดระบบออโต้ออกนะครับใช้งานเป็นเหมือนปั๊มหอยโข่งพอเสียบปลั๊กก็ให้ปั๊มทำงานนะครับเดิมทีมีชุดควบคุมที่เป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดการไหลมี pressure switch แต่เนื่องจากผมทำพังไปแล้วนะครับชุดนั้น จึงนำมาแปลงเอาไว้สำหรับรดน้ำผักสวนครัวหลังบ้านนะครับเวลาใช้งานก็ ใช้วิธีการตั้งเวลาเอานะครับตั้งเวลาจากตัวนี้นะครับจึงไม่ต้องใช้ระบบออโต้แต่อย่างใดนะครับมาดูว่าขั้นตอนการแปลงต้องทำอย่างไรเซ็นเซอร์วัดการไหลของน้ำนะครับซึ่งไม่ได้ใช้ ผมจะถอดออก ส่วนตรงนี้จะเป็น pressure switch ผมถอดออกนะครับ แล้วก็ถังแรงดันก็ไม่ใช้นะครับถอดออก ผมอุดรูอุปกรณ์ที่ถอดออกด้วยปลั๊กที่มีขนาดต่างๆตัวบนสุดนี้เป็นปลั๊กขนาด1นิ้ว สำหรับถังแรงดันนั้นเป็นขนาด4หุน และของ pressure switch เป็นขนาด3หุน ลำดับต่อมาก็คือทำกล่องสำหรับเก็บ capacitor และเก็บ terminal ต่อสายเดิมที capa จะอยู่ในกล่องควบคุมแต่ว่าพอไม่มีกล่องนั้นเนี่ยผมจึงต้องดัดแปลงกล่องขึ้นมาเอง โดยการใช้บล็อกครอบเต้ารับขนาด 2x4 นิ้วที่เป็นแบบใช้ภายนอกนะครับมันจะมีซีลกันน้ำตรงขอบฝาปิด สายดินต่อจุดนี้ครับ ผมดูจากไดอะแกรมที่ฝานะครับ สาย L ก็คือสายสีดำ นี่คือสายไฟเข้านะครับ L N นะครับ สายดำของมอเตอร์ต่อกับสาย L สายขาวต่อกับสาย N นะครับและก็สายเหลือง เป็นสายของคาปา และมาต่อที่สาย N นะครับตามไดอะแกรมนี้ โอ้ปั๊มทำงานนะครับ สุดยอดสุดยอดปั๊มทำงานแล้วครับ โอ้ แสดงว่าอุปกรณ์ที่ผมต่อไว้ถูกต้องทุกอย่าง ท่อดูดของปั๊มผมต่อกับหัวกะโหลกที่ หย่อนลงไปในบ่อนะครับผิวน้ำเนี่ยอยู่ห่างจากปั๊มประมาณ 2 เมตรนะครับ ตัวปั๊มฝั่งนี้ ผมเอา ข้อต่อที่เป็นข้อต่อฉากฝั่งนี้เนี่ยมันมีที่เปิดเติมน้ำซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นของฝั่งดูดนะครับเป็นของปั๊มตัวอื่น ที่ท่อดูดเนี่ยมันอยู่ในแนวตั้งอันนี้ผมนำมาใช้เพื่อที่จะ เป็นข้องอ90นะครับพอดีผมหาข้องอ90ที่บ้านไม่เจอ ก็เลยตัวนี้มาใช้นะครับ และก็มาเทสกันเลยนะครับว่าปั๊มออโต้ที่เอามาโมให้กลายเป็นปั๊ม แบบธรรมดาใช้งานแบบปั๊มหอยโข่งพอเสียบปลั๊กก็ทำงานเนี่ย ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูครับ นี่โอ้ ใช้งานได้ครับใช้ได้ถือว่าโอเคนะ ผม happy ใช้ได้แล้วครับ ปั๊มเนี่ยอาจจะไม่ได้ มี แรงหรือว่ามีปริมาณน้ำที่มากมายเพราะว่า ปั๊มตัวนี้มันเป็นปั๊ม250 วัตต์แล้วก็ใช้งานมานานมากแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวกะโหลกมัน อาจจะมีพวกเศษขยะพวก คราบ สกปรกอุดตันนะครับมันก็เลยทำให้ดูแล้ว ปริมาณน้ำไม่มากเท่าไหร่แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าปั๊มที่เขาใช้งานเป็นปั๊มบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เน้นปริมาณเน้นที่เฮดก็คือเน้นที่ความแรงนะครับเวลาเรา เปิดฝักบัวเนี่ย น้ำจะต้องแรง ปั๊มที่เน้นปริมาณเนี่ยเป็นพวกปั๊มหอยโข่งที่เขาใช้กับการเกษตรแบบนี้ออกมาได้ระดับนี้ผมก็โอเคแล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เอามาใช้งานหนักอะไรมากมายนะครับใช้เป็นปั๊ม spare คือเอามาใช้เป็นลักษณะ spare นะครับอย่างน้อยก็เอาไว้แก้ขัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ